ตอนนี้ฟินิกก็อยู่ที่ไทยแล้วนะครับ เราอยู่ที่ไทยกันมาได้ประมาณ 20 วันแล้วนะคะ ยังไม่ถึงเดือนเลย พอกลับมาถึงไทยนะคะ เราก็กลับต่างจังหวัดกันเนาะ แล้วก็เพิ่งจะกลับมากรุงเทพนะคะ พ่อก็เริ่มงานแล้วเนาะ ส่วนฟินิกกับแม่ก็กำลังปรับตัวนะคะ แม่ก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นแม่บ้าน ช่วงนี้ก็กำลังพยายามหาแหล่งวัตถุดิบทำกับข้าว จัดการงานในบ้านต่างๆนะคะ แต่ว่าแม่ก็จะค่อนข้างยุ่งขึ้นมากตอนอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าแม่ทำเพจลดน้ำหนักเนาะ ก็มีงานรีวิวเขาจ้างก็รับนะคะ ก็ได้ค่าขนมค่านมลูกอะไรแบบนี้นะคะ ก็สนุกดีค่ะ ด้วยความที่เราต้องปรับตัวนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำ vlog ออกมา จริงก็ทำกันดูเองในครอบครัวนี่แหละค่ะ ก็เหมือนเป็นเก็บ memory ความทรงจำดีๆเนาะ เรื่องของเรื่องก็คือเราย้อนกลับไปดูคลิปตอนที่เราอยู่ญี่ปุ่นนะคะ ก็มันก็ทำให้คิดถึงอะค่ะ พ่อก็เลยบอกว่าแม่ไม่เห็นทำ vlog บ้างเลย เก็บเอาไว้ดูตอนลูกโตอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้แม่ก็เลยได้ฤกษ์เนาะมาทำ vlog นี่เลย วันนี้ก็ยุ่งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ช่างเขามาต่อเติมบ้าน เราจะทำโรงรถใหม่นะคะ แล้วก็ต่อเติมข้างๆบ้านนิดนึงทำเป็นห้องเก็บของแคมป์คุณพ่อนะคะ เพราะว่าของในบ้านค่อนข้างเต็มมาก ถ้าไม่ทำก็คือไม่มีที่เก็บแล้ว หนีลูกมากินของหวานนะคะ ว้าว ว้ากินเลย มาชนแก้ว ตัวนี้ใช้ได้ไหม ตัวนี้ได้ไหมพ่อ
ถ้าจะเอากระทัดรัดต้อง เอาแบบนี้ไปใส่ตรง
พ่อต้องการที่มันเปียกฝนแล้วไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ อันนี้ไว้นอกส่วนเท้าก่อนขึ้น
80 เซน ได้แล้วยางพ่อ ได้3ลายใช่ไหม ไปต่อ อันนี้ไว้ในบ้านใช่ไหม อันนี้มันมีที่เกาะแบบไม่ลื่นด้วย เอานั้นออก อันนี้ไม่เอา
อันนี้ไม่เอา
ไม่เอา เอาไปคืน South Furniture Area เราเลือกของกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเอาของที่เชลฟ์ก่อนนะ แถวไหนนะพ่อ
26 36
แถว26ชั้น16 เจอแล้ว ไป โชว์หน่อย โชว์ความมีกล้ามหน่อย โชว์ความมีวันแพ็คของเราหน่อย ความรุงรังของพวกเรานะคะ <laughs> อย่าไปเรื่อย <laughs> กูซื้อของมาเยอะมากอะ <laughs> ได้ไหมห่อเข้าได้บ้าง
เฮ้ยเราไปวางเบาะหลัง
ก็ดีนะ นี่มันเล็กเกิน วันนี้นะคะ พนักงานเขามาส่งตู้ cooler นะคะ ฟีนิกซ์นั่งดูพนักงานมาส่งตู้ พ่อกับฟีนิกซ์ก็กำลังแกะกล่อง water cooler กันแล้วนะคะ เราจะมีน้ำเย็นกินในบ้านกันแล้วนะ ปกตินี่เราแช่กันเป็นขวดในตู้เย็นนะ แต่ว่าตู้เย็นที่ไทยมันเล็กไง แล้วพอเอาขวดน้ำไปแช่ทำให้เก็บพวกวัตถุดิบอาหารได้น้อยนะ ก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการสั่งไอตัว cooler นี้มานะคะ ดูสิหน้าตาเป็นไง Morning ค่ะ ตอนนี้ก็6 โมงแล้วนะคะแม่ตื่นแต่เช้าเลย เพราะว่าวันนี้ของจากญี่ปุ่นนะคะ เขาจะมาส่งประมาณ 90 กล่องนะคะ ก็คือจะค่อนข้างยุ่งเลยแหละ ก็เลยต้องตื่นแต่เช้ามาทำมื้อเช้าให้คุณพ่อกับฟินิกซ์นะคะ เดี๋ยวต้องจัดการในบ้านให้เรียบร้อยอะไรนี้ก่อนเขาจะมาส่งของนะคะ เดี๋ยวแม่กำลังจะออกไปซื้อขนมปังค่ะ เช้านี้จะทำเป็นปังเนยถั่วแล้วก็สลัดนะคะ หน้าบ้านก็ยังรกอยู่นะคะ เพราะว่าช่างเขายังต่อเติมไม่เสร็จนะ นี่ค่ะ หน้าบ้านตรงนี้เราก็เพิ่งทำกันเสร็จนะคะ จริงๆแล้วมันจะเป็นแบบโล่งๆนะ แต่ทีนี้แดดมันส่องเข้ามาแล้วร้อนนะคะ คุณพ่อก็เลยให้ช่างมาติดตรงนี้นะคะ ช่วยกันแดดได้เยอะเลย ตรงนี้จะเป็นบานสไลด์เปิดได้นะคะ เปิดเข้าไปก็จะเจอหน้าบ้านนี้โอ้จริงๆ ตรงนี้มันก็จะโล่งมองไปเห็นอีกฝั่งนะคะ แต่ว่าเราบิวเป็นตู้รองเท้า เพราะว่าตอนที่เราอยู่ญี่ปุ่นนะคะ บ้านที่เราเช่าอ่ะเขามีตู้รองเท้าให้ใหญ่เลยนะคะ รองเท้าเยอะมาก บ้านค่อนข้างรกนิดนึงนะ อะไรยังไม่เสร็จไม่ลงตัวนะคะ ลองเปิดให้ดูนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมองเห็นอีกฝั่งอย่างนี้นะคะทำสูงเลยนะคะ ขนาดรองเท้าจากญี่ปุ่นยังไม่มานะ ยังเกือบจะเต็มแล้วนะ เช้านี้อากาศดีมากเลยนะคะกำลังเย็นๆเลยอะ ตื่นเช้าแล้วแบบจะได้เจออากาศเย็นๆ แต่ถ้าตอนกลางวันนี่คือร้อนมากนะคะ ที่ไทย 30 กว่าองศา แม่กำลังจะไปซื้อ ขนมปังนะคะ แล้วก็ผักสลัดนะ นี่นะคะได้เป็นปังโฮลวีตไปหนึ่ง นี่อันนี้เป็น เนยถั่ว healthy นะคะ ไม่มี น้ำตาลไม่มีแป้งนะ ผมตื่นแล้วนะครับสวัสดีครับคุณลูก บ๊ายบายดิบ๊ายบายกล้องก่อน นี่ตื่นแล้วนะคะ อย่าไปจับลูกนี่กำลังจะกินข้าวนะครับ ใส่เสื้อกันเปื้อนก่อน เมื่อเช้าไข่อึแตกฮะ พ่อกับแม่วุ่นวายทั้งบ้านไข่อึแตกไข่อึแตกยกมือ ไข่อึแตกยกมือ <laughs> หนูเหรอ ขาวลูกอร่อยนะไม่ต้องเช็ด <laughs> กินข้าวกับอะไรเนี่ย นกอยู่นู่นเหรอ อ๋อนกอยู่บนหัวเหรอ เกาหัวทำไมลูก เก่งมาก อะไรอะอะไรกัดหัว ไหนอะไรกัดหัว ไม่มี พ่อยกราวตากผ้า รถนิปปอนส่งของมาแล้วนะคะมาเป็นรถบรรทุกเลยนะ ใหญ่มาก
ขึ้นเหมือนกัน เพราะตอนบ่ายต้องไปส่งเขา
45ห้องเด็กค่ะ45ห้องเด็ก ค่ะ พัสดุมาส่ง
บ่ายตอนยกจากข้างล่างก็ข้างบน
เต็มมาก ครัวกล่องหนึ่งโอ้อันนี้ห้องฟินิกนะคะ โอ้ my god โห นี่คือห้องนอน
ช่างจะมาย้ายแอร์เพราะว่ามันเกะกะห้องใหม่ของเราเราจะทำพื้นห้องใหม่ เราก็เลยเหมารวมให้เขาทำความสะอาดแอร์ทั้งบ้านเลย
วันนี้มีทั้งช่างที่เขามาทำโรงรถนะคะ แล้วก็ช่างที่เขามาล้างแอร์ย้ายแอร์นะคะ เพราะว่าตัวแอร์มันบังจุดที่เราจะทำห้องตรงนี้นะคะ แล้วก็มีช่างมาติดกระจกห้องน้ำนะคะ ติดโซนที่อาบน้ำนะ ส่วนแม่ก็เดี๋ยวช่วยคุณพ่อดูช่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีออกไปธุระข้างนอกนิดนึงนะ
ย่า ดูห้องรกมาก
ตอนนี้ช่างเขาก็กำลังติดกระจกอยู่นะคะ ไหน test ดิพ่อ
กาวยังไม่แห้งเราก็เลยเปิดลองแค่นี้ก่อน
ไหนลองดันออกหน่อย เดี๋ยวแม่จะออกไปข้างนอกนะคะ ก็ต้องเตรียมข้าวนะคะไว้ให้ลูกชายทั้งสองนะ แต่ฟินิกเขากินข้าวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้เตรียมนมเป็นนมช่วงบ่ายที่เขาจะกินแล้วก็นอนนะ เป็นข้าวของลูกชายคนโตนะคะ ไข่เจียวกับผัดปลาหมึก บ๊ายบายนะลูก ไม่ไปธุระเดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียว อยู่กับพ่อนะ
สวัสดีครับ โอ้ยเจอเพื่อนแล้ว ไม่เจอกันซะนาน
อาตเวิง อาตเวิง สั่งมาอย่างดีเมื่อคืน
โอ้ความย้อยความย้อย
โอ้
เปิดชมหน้าเชฟ
ช่างทำงานช่าง
ไม่เหนื่อยแล้ววันนี้เรา
ของล้น
เตรียมวัตถุดิบตั้งแต่เมื่อคืนเลย
ได้ข่าวว่าตีกันสองรอบแล้ว
มากกว่าสอง
ต่อด้วยของหวาน
มันมีนมด้วยใช่ไหม อร่อยค่ะ
น้ำปลาซื้อรถให้พี่นิกด้วย น้ำปลาล้วงอะไรเนี่ย เขาไม่ได้ให้หนู ของขวัญวันเกิดย้อนหลังนะปาล์มซื้อของขวัญวันเกิดย้อนหลังให้ด้วย อันนี้เป็นอะไร
เทียนหอมค่ะ
เทียนหอมทำเองอุ้ยสวีทเลย
ชี้นี้อันไหนครับอันไหนครับ นี่ไง excavator
ทีนี้ก็จะไปเซเว่นเหมือนกันบ๊ายบายนะปาล์มคุณลูกบ๊ายบาย นิกดูน้ำก่อน บิวอินห้องครัวกันนะ อร่อยไหม
อร่อย
ไม่กินยังโอ้โห นี่งอ
จับเป็น ให้แม่ก่อนแม่เอาไปทิ้งก่อน เดี๋ยวรอก่อน
วันหยุดนี้นะคะ พ่อก็ทำชั้นในห้องครัวให้แม่นะ เดี๋ยวมาดูว่าบ้านเราหม้อเยอะมาก <laughs> เยอะจนไม่มีที่ไว้ คือเวลาใช้นี่ก็คือเอาซ้อนๆกัน แล้วมันใช้ยาก คือก่อนหน้านี้ก็เอาซ้อนๆกันนะคะ แล้วมันใช้ยาก ก็เลยทำชั้นวันนี้ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วนะคะ นี่ครับ นอนเปกินนมเหรอลูก สบายไหม มีนกเปล่า เอามาละ ไอ้เจ้าตัวยุ่งก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะ เดี๋ยวมันจะร่วงนะ อุ๊ย เอาไว้แหละ มุมนั่นแหละ วาง ไม่รู้ของตกแต่งบ้านจะเยอะไปไหน เดี๋ยวกัน พ่อเป่าฝุ่นต้นไม้ลูก พี่นิกเปิดประตูให้พ่อหน่อย
เอ๊ะป่ะป่ะ
แม่ถ่ายอยู่
สวยจัง
เช้านี้นะคะ บรรยากาศครึ้มๆนะ เหมือนฝนจะตกนะ วันนี้นะคะก็มีช่างเขามาทำ ติดเมทัลชีตนะคะ ให้ห้องแคมป์คุณพ่อนะคะ ก็คือ เหมือนครั้งนี้เราลองจ้างบริษัทที่เขาแบบมีมาตรฐานหน่อยนะคะ พนักงานเยอะมาก มาเกือบ 20 คนมั้ง น่าจะเสร็จใน 2-3 วันนี้นะคะ เดี๋ยวมารอชมนะ
ระวังหน้าบ้านเรา
ตอนนี้ช่างติด Metal Sheet เขาก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เขาก็เรียกให้ คุณพ่อไปตรวจงานนะคะ นี่ก็ <laughs> ขึ้นไปตรวจเองเลยจ้ะ ตอนนี้ก็เสร็จไปประมาณ 90% แล้วค่ะ อันนี้ช่องโล่งๆ ตอนนี้เราจะติดกระจกนะคะ วันนี้ก็จะมีช่างกระจกมาติดด้วย ถ้าติดกระจก เสร็จก็คือจบงาน 100% วันนี้คุณพ่อไม่อยู่บ้านนะคะ พ่อออกไปทำงาน แม่กับฟินิกซ์ก็เลยต้องคุมช่างแทนพ่อนะ นี่นะในช่างใหญ่เขาก็ดูอยู่ <laughs> คุมงานอยู่ ใส่แพมเพิร์สคุมช่างอยู่ ตรงไหนเขาทำตรงไหน โอ้ตรงนั้นนะเขาติดกระจกลูก คุณพ่อกลับมาบ้านพักเที่ยงนะคะ ก็เลยมาดูช่างนิดนึง เด็กคนนู้นก็ช่วยพ่อดูช่างนะ เด็กคนนั้นนะ พี่นิกมาหาแม่เร็ว มา ดูเขาดูเขาวิ่งดูเขาวิ่ง <laughs> ไอ้อ้วน เช้าวันอาทิตย์นะคะ กระจกเขาก็ติดไปแล้ว เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นฝั่งหลังบ้านนะคะ ก็ติดกระจกเหมือนกัน ติด ส่วนข้างใต้นี้เป็นฝ้านะคะ ช่างเขายังทำไม่เสร็จ เดี๋ยวรอเขาทาสีอีกนิดนึง เด็กกับพ่อนะคะ ก็นั่งคุมช่างอยู่ใช่ไหม นี่คือแต่งตัวอยู่บ้านนะเบาๆ กินอะไรกันอยู่หรอ งามเลยลูก เช้านี้แม่ถ่ายรีวิวนะคะ ถ่ายรีวิวพวกนมเอามาทำพวกขนม เด็กกับพ่อก็เลยได้กินขนม <laughs> ยามเช้าไปเลยแทนข้าว หน้าตาขนมแม่ใช้ได้ไหม <laughs> ได้อยู่
ได้อยู่
แมงวันแมงวัน อันนี้จะกินอันไหนหยิบเลยลูก ให้พ่อหนึ่งอันลูก โอ้โหก็เก็บดอกให้พ่อด้วย วันนี้นะคะ ห้องแคมป์ของคุณพ่อนะ เสร็จเรียบร้อย เราก็เลยออกมาดูโฮมสาขาใกล้บ้านนะคะ มาเลือกอ่างล้างมือจะเอาไปติดตั้งในห้องแคมป์นะคะ เรามาหาซื้อกระเบื้องยางกันนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายปูกระเบื้องยางนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราจะทำกันเองเนาะ เดี๋ยวไปรอดูกันเลย ตอนนี้เราก็เริ่มย้ายของแคมป์เข้ามาแล้วนะคะ ยัดทุกรูนะคะให้เต็ม ใต้นี้ก็ยังมีจ้ะ อะไรลูก มองอะไร หมดแล้วเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหกินน้ำกินน้ำ เหนื่อยเหรอ ช่วยพ่อจัดของเนาะ มันเหนื่อยอะเนาะ ดูผมสิ เหงื่อออกเลย
ว้าว
ว้าวเหรอลูกเห็นอะไรนี่เห็นอะไร นกหรือเปล่า จ๊ะเอ๋ พี่นิงเราอยู่ไหนกันลูก เรามาซื้อของอีเกียใช่ไหม ซื้อของพรมผ้าม่านต่างๆใส่ห้องแคมป์นะ ฝั่งนู้น กลับบ้านกัน ตอนนี้ห้องแคมป์ก็ เสร็จ 99% แล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ จริงๆห้องแคมป์เราจะแบ่งเป็น3โซนนะคะ มีชั้นลอย ตรงนี้ โซนแรกนะคะ เป็นชั้นลอยฝั่งหลังบ้านนะ จะจัดเป็นที่นั่งเล่นได้ มีพรม มีโต๊ะนั่งนะคะ ตรงนี้เราจะทำเป็นอ่างล้างมือ แต่ว่า คุณพ่อยังไม่มีเวลาเจาะนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์เราเตรียมไว้ละ ติดชั้นลอยไม้เองนะคะ เราติดกระจกหลังบ้าน ติดม่านเรียบร้อยนะ จะเอาลงมา ปล่อยเขาขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้ วิวก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้านั่งเล่นก็จะมองเห็นท้องฟ้าหลังบ้านได้เนาะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนที่2นะ ก็คือโซนกลางนะคะ อุปกรณ์ต่างๆก็ถูกวางไว้หมดแล้ว แต่ว่ายังแบบไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่นะ จริงเป็นตู้โคมไฟนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แกะโคมไฟออกมา ส่วนกล่องข้างๆก็เป็นอุปกรณ์แคมป์จุกจิกนั่นแหละค่ะ มีชั้นวางเต็นท์ก็ยังเรียงไม่ค่อยสวยเหมือนกัน ส่วนฝั่งนี้นะคะก็เป็นอุปกรณ์ถังน้ำต่างๆ กระเป๋าใส่สมอนะคะ นี่ไงโคมไฟคุณพ่ออยู่ตรงนั้นนะคะ ยังไม่ได้เอามาใส่ตู้ ต่อจากโซนกลางนะคะ ถ้ามาโผล่ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นลอยหน้าบ้านนะคะ โซนที่3 ตรงนี้คุณพ่อก็ติด ชั้นลอยวางของ ตรงนั้นสามารถนั่งทำงาน work from home ได้นะคะ มุมกว้างก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นโต๊ะเปนอนของ Snow Peak นะคะ แต่ว่าเราเอาพรมมาปูเพื่อความนุ่ม นี่ตรงนี้ที่จริงหน้าบ้านเรามันจะเป็นตู้กระจกแบบนี้ห้องน้องชายนะคะ แต่เราทำห้องเพิ่มแล้วก็มันก็เลยจะมีพื้นที่ว่างโล่งตรงนี้สามารถเอาของเข้าไปเก็บได้นะคะ โซนที่ชอบที่สุดก็คือโซนหน้าบ้านนะคะ มันโล่งโปร่งลมเข้าพอดี ตรงนี้เราเอาเป็นอุปกรณ์ปิ้งย่างอะให้ดูบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ มองออกไปก็จะเห็นโล่งๆแบบนี้เห็นไหม ข้างล่างก็จะเป็นหลังคาโรงรถที่เราต่อเติมใหม่เหมือนกันนะคะ กระจกก็ออกแบบให้ปิดอย่างนี้ได้นะคะ เปิดออกไปก็คือลมเข้าแบบกว้างๆนี่เลย เดินจากชั้นลอยหน้าบ้านนะคะ ไปโผล่โซนกลางตรงนี้ ก็จะไปเจอ ชั้นลอยหลังบ้าน ส่วนไฟก็จะติดเป็นรางแบบนี้ สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้เลยค่ะ ดูนี้มันเป็น ไฟจะเป็นสปอตไลท์สีขาวนะคะ ยาวไปถึงชั้นลอยข้างหลังเลยนะคะ เราสามารถเอาไฟมาใส่เพิ่มในรางได้เองนะ นี่นะคะ คนออกแบบนะ <laughs> คือห้องแคมป์ตรงนี้เขาออกแบบเองนะคะ คุณพ่อเขาออกแบบแล้วก็เขาเอาแบบไปให้ช่างดู ชอบเขาแหละ มีเคาน์เตอร์ทำงานของเขานะคะ ยืนทำงานนะคะ เหมือนแคชเชียร์นะคะ พี่คะไข่นกกระทาถุงเท่าไหร่คะ เขา work from home คนนะเขาไม่นั่งนะคะต้องยืน ลืมบอกว่ากระจกหลังบ้านนะคะ จะสามารถเปิดเป็น3 step ได้1 step ดันไปอีก2 step โอ้ยก็จะกว้างนี้เลย ก็จะลมเข้าแบบเยอะเลย แต่ว่าถ้าลูกมาอยู่นี่ต้องระวังมาก โอเคค่ะแล้วคลิปนี้ก็จบ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำ vlog แคมป์กันในห้องนี้นะคะ camp at home อะไรอย่างนี้เนาะ ท้องฟ้าสวยจังเลย